สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid ฮะ ก็นี่ก็จะเป็นคลิปที่2นะครับ แล้วก็ขออนุญาตครับเริ่มใหม่ คือพอดีผมไปลง mod ที่ทำให้ กลางคืนมันมืดมากๆนะ แล้วผมรู้สึกว่า ตอนผมตัดคลิปอ่ะ มันรู้สึกว่าเอ้ยมันมืดเกินไปฮะ ผมก็เลยโอเค เอา mod ออกดีกว่านะ เพราะว่า ถ้าเกิดมันมืดมากเกินไป ผมกลัวว่า เพื่อนๆที่เข้ามาดูอาจจะแบบ ปวดตานะ <laughs> มันก็ส่งผลกับตัวเองด้วยแหละ <laughs> โอเค ได้เชื่อมา ในนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอเค น่าจะ work แล้ว สวัสดีครับ อยู่ที่ไหนวันนี้ อยู่ในหมู่บ้านเหรอ นี่มาเกิดหมู่บ้าน เฮ้ย นั่นมันถนนอะไรอ่ะ มันเป็นเส้นทางหลัก <laughs> แต่เดี๋ยวก่อน ขอเช็คแถวๆนี้ก่อน ผมคิดว่าน่าจะมีของดีอยู่ ซึ่ง ไม่รู้ว่ามี runner หรือเปล่านะ โอ้โห แม่งเห็นแล้วว่ะ โคตรแย่เลย ตามดีจังวะ แต่ก่อนนะ ฮึบ โอ้ยเชี่ยอะไร ก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอมึงหามึง ตกใจเชี่ยเฮ้ย แกล้งกูไหมเนี่ย <laughs> มานี่เลยมึง ไม่ไง กระทืบ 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 ไม่ไง โอเค ไม่มีตัวไหนอาเริร์อเลิน ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี โอ้โหในนี้มีซอมบี้ครับ เฮ้ย ขอแล้วกันนะกุญแจบ้าน <laughs> เอามาเป็นคอลเลกชัน ปิดก่อน เพราะว่าเสียงทีวีอาจจะทำให้ซอมบี้มาได้ครับ เฮ้ย อันนี้เก็บ โอเค เฮ้ย โอ้โห บ้านนี้มีกระสุนปืนฮะ กล่องกระสุนปืนเลย แต่เราไม่มีปืนอ่ะ อุ้ย โอ้โห อาวุธ <laughs> อุ้ย อาวุธ <laughs> ถือสองมือ แล้วนี่เก็บใส่กระเป๋า โอ้โห แต่สภาพคือไม่จะพังอยู่แล้วอ่ะ เก็บไว้ที่นี่แล้วกัน ว่าแต่ไอหอกที่เก็บมาสภาพ โอ้เต็มเปี่ยม <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราสามารถผสมหอกได้นี่หว่า เดี๋ยวฮึบเอาตัวคราฟขึ้นมาแล้วก็ นี่ไง แต่ผมไม่มี duct tape ครับ มันต้องมีเทปกาวนะ ถึงจะทำ หอกใบมีดได้ครับ โอเค ไม่ใช่ปัญหา เรามีมีดอยู่แล้ว กล่องกระสุนปืนทิ้งไว้ก่อน อย่าพึ่งมานะซอมบี้ ขอค้นก่อน เยี่ยมครับเจอพลาสเตอร์ โอ้โหไม่มี <laughs> มาพร้อมตกใจกันหรือยัง เฮ้ยไม่ไง โอเค ซอมบี้ก็ว่าน่ากลัวนะแม่งทำเสียง sound ใหม่นี่แม่ง ตกใจมากกว่าเดิมอีกว่าแต่อะไรมันตกอ๋อหมวกอาบน้ำ <laughs> อุ้ยตะปูครับตะปูกับกาวไม้อ่ะไปทำไมอ่ะ เยี่ยม ที่นี่เอ้ย <laughs> มันหันมาพอดีอีกแล้ว ไอ้พวกนี้เซนส์มันดีเหลือเกินนะ เซนส์ดีอ่ะมึง เฮ้ยโอ้โห runner โอ้โห runner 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 วิ่งไปไหนวะน่ะ เอาหายไปแล้ว เฮ้ย โห runner 2 ตัว ไม่ดีแน่ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมล่อ runner ก่อนดีกว่า ดูมันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยอันตรายครับ โอเค ตัวนึงเห็นผมละ ผมจะล่อนมา มา สวย วิ่งมาแล้ว2 ตัวครับ ขนลุกว่ะ ฮึบ เยี่ยม แล้วก็แทงมา แล้วก็แทง ผมชอบจริงเลยตรงที่มีรั้วไม้นะ โอเค แล้วก็ใส่นาฬิกาก่อน <laughs> แล้วก็แทงอุ้ยไม่โดนบ้าเฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยเกือบ ดีนะเซนทำงานเมื่อกี้ มา ไม่ไง เมื่อกี้ runner ไม่เข้าข้างหลังครับ runner เป็นตัวที่เงียบมากนะเวลามันวิ่งเข้ามา เฮ้ยทำไมมี damage ข้างในนั้น เปิดหน่อย มีใครอยู่ข้างในนั้นไหมครับ บ้าเอ้ยไม่มีเหรอ เอ้าชิปหาย บันเทิงละ ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก่อนนะ แล้ว เมื่อกี้ผมเห็น damage นะทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม มันต้องมีคนอยู่ข้างในนั้นดิ บ้าเอ้ย แล้วคนนั้นไปไหนแล้ววะ อย่างน้อยๆก็เคลียร์ซอมบี้ดีกว่าครับ รู้สึกว่าซอมบี้มันเริ่มแตกรังครับ รีบไปดีกว่า runner ว่ะ ชิบหายละ โอเคมันเห็นผมครับ ให้มันมา มาเลย runner มึงมากูปีน แทงให้โดน แม่งเฮ้ย เยี่ยม รีบไปละ เฮ้ย มาตรงนี้ไม่มีซาก โอเค ที่นี่น่าจะเคลียร์ครับ โหอาหารเน่าเสียหมดเลย เฮ้ยมีมีดแฮะ ขนมปังเนื้ออะไรมันเน่าหมดแล้วครับ ค่อยมารอบหน้าฮะ ตอนนี้เราตามหาคนคนนั้นดีกว่าครับ เฮ้ยอีโต เอานี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็พกเกลือ คนคนนั้นไปไหนแล้วนะ หวังว่าจะยังไม่ตายนะ แล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีก เฮ้ย หวัดดีเฮ้ยด็อกเตอร์เหรอ ด็อกเพื่อน อย่าปฏิเสธเราเลยขอร้องล่ะ โอเค โหย ชื่ออะไรอ่ะ ไหนดูชื่อดิ เจนนาเหรอ <laughs> เจนนา อ่านถูกปะวะ ไม่รู้ถูกไม่ถูก แต่รู้แค่ว่าต้องทำให้มัน follow เราก่อนครับ โอเคเขาเป็นเหมือนจะเป็นหมอนะคนนี้โห เจอเพื่อนเป็นหมอว่ะโคตรเยี่ยม แต่ก่อนอื่นนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ต้องจัดของให้เพื่อนครับ นั่นแหละ แล้วกลับมาที่ตัวเราครับโอเคเรียบร้อย และทีนี้เราก็คำสั่งให้กับด็อกตามเรามา หวังว่าด็อกจะไม่ใช่คนขี้กลัวนะ โอเค ค่อยๆไปครับด็อก แลนด์โรเวอร์เฮ้ย คันนี้ฮะเรามีรถแล้ว เข้ามาเลย นั่นไง เวนเอ้ยพังคามืออีกแล้ว โห แย่เป็นบ้าเลย ตอนนี้คือมีค้อนอยู่2อันนะ ขอเช็คแลนด์โรเวอร์หน่อยดิ เอาสตาร์ททีเดียวติดเลย เอารออะไรก็ไปดิครับ <laughs> โอเคตรงนี้มันอะไรนะอ๋อโอเค แถวนี้เหมือนจะมีนี่ครับร้านยานะนี่ไงเจอแล้ว ฮึบแต่ประเด็นเลยซอมบี้เยอะมาก มีซอมบี้ดับเพลิงด้วย ซอมบี้เยอะมากครับ เยอะเกินไปเป้า ผมว่าเยอะเกินไปนะ เฮ้ย เจอที่พ่วง เฮ้ยเยอะไปเป้าวะซอมบี้ โอ้โห เยอะเกินไปปะเนี่ย เดี๋ยวก่อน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  คือเยอะมากอ่ะ เอ้าชิบหายละ สัญญาณการขโมยแม่งทำงาน ชิบหายแล้วทีนี้ งานหยาบแล้วครับว่าจะมาจอดแถวนี้ซะหน่อย หรือว่าผมจะออกจากที่นี่ก่อนไปตั้งหลักก่อน แล้วค่อยว่ากันใหม่ ผมว่า ออกจาก ตรงแถวๆนี้ก่อนดีกว่า หาที่ที่มันสงบกว่านี้ก่อนครับ ที่นี่คุ้นๆจัง อ๋อนี่ไงร้านซักอบรีดครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบาร์ใช่ไหม ใช่ด้วย โอเค ถ้าอย่างนั้น ไหนๆก็ไหนๆละ ปึ๊บ ไปเถอะด็อก ผมว่ายังเข้าไป หาพวก ยาไม่ได้ครับร้านยาตรงนั้นแม่งโคตรอันตรายแล้วก็ตรงนี้มีพ่วงครับ เทเลอร์ ดูซิสภาพ เฮ้ยเผื่อมีของข้างหลังนี่ว่ะ หัวใช้เท้า เจ้าของร้านปะเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่ โอเค มาด็อก เฮ้ยอะไร เว้ยเฮ้ย ด็อกผมมีงานให้ทำ เร็วเข้าด็อก นี่คืองานของด็อก นั่นแหละด็อกนั่นแหละด็อกนี่ไง ทำได้ดีมากด็อก ออกมานี่ ด็อก จัดการให้ด้วย สวย จะให้ด็อกเก่ง skill ตีครับ เข้ามาด็อก สวย เราเคลียร์ที่นี่ก่อนดีกว่า เช็คดิ ข้างในนี้เคลียร์ห้องน้ำ ห้องน้ำ โอเคห้องน้ำเคลียร์ครับ เยี่ยม มีตะปู ใช่ไหมเมื่อกี้เยี่ยม โอเค เดี๋ยวด็อกอยู่ไหนวะ ด็อกครับผมขอฝากด็อกทำ barricade หน่อย อยู่ไหนวะคำสั่ง <laughs> คำสั่งไม่เจอ barricade ทำหน้าที่ซะด็อก เดี๋ยวผมจะเคลียร์ที่นี่ก่อน ที่นี่มี โอเคมีเบียร์มีอะไรให้เราครับ มีไวน์ เฮ้ยโอ้โหขวานขวาน อ่าฮะ รออะไรล่ะ นี่ไงตรงอาชีพเราด้วยเราเป็นนักตัดไม้ไงใช่ไหม <laughs> อยู่ไหนวะ นี่ไงเชี่ยวชาญขวาน พอเราตัดไม้บ่อยนะเราเลยเชี่ยวชาญ <laughs> เกี่ยวปะวะ ไม่ได้เกี่ยวดิ แล้วก็หลังจากนี้ครับที่นี่ก็จะกลายเป็นสถานที่ ที่ผมจะยึดมั่นเอาไว้ครับ พูดง่ายๆมันคือฐานนี่แหละ อ่ะ ฮึบฮึบ ฮึบ โอเค น่าจะโอเคละ ไว้มีคนเยอะมากกว่านี้ค่อยขยายก็ได้ โอเค เซตเป็น base ครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเคลียร์แถวๆนี้ก่อนดีกว่านะ มา เอ้ย ไม่ใช่ barricade ดิ ต้องให้ด็อกตามเรามาครับ มา ยังพอมีเวลาครับตอนนี้ บ่าย 3:50 นาทีครับ น่าจะได้อยู่ ไปกันเถอะ แวะร้านซักอบรีดหน่อย เปิดไหม เยี่ยม ในนี้ โอ้โห มีกางเกงครับ ผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนชุดให้ด็อกหน่อยนะ ไว้รอบหน้าแล้วกัน แม่งมีแต่ชุด <laughs> ก็นะซักร้านซักอบรีดฮะ ไม่แปลกเอ้ย โอ้โห เหมือนจะเห็นที่ดักหนู ใช่ด้วย แล้วเทปกาว รู้งี้น่าจะเก็บ ห่อไว้ก่อน พอเทปกาวอยู่ ไม่เป็นไร ไปต่อครับ ตรงนี้ อ๋อ นี่มันร้านสะดวกซื้อนี่ เอาแม่งเลยล็อกอีก แถวนี้ค่อนข้างโล่งนะ มันจะมีซอมบี้ที่เห็นผมละ จะหนาวว่ะ มาเถอะด็อก โอ้หลังร้านเปิดเว้ย ถุงปูนเหรอไม่เอา เยี่ยม มีช็อกโกแลต น้ำผึ้ง โอ้โห โคตรดีครับ รู้สึกดีที่เข้ามา เยี่ยม อย่า alert เด็ดขาด โอเค โอ้ ตรงนี้มันน่าจะเน่าแล้วล่ะโซนนี้ น้ำส้มสายชูเหรอเก็บ อะไรอ่ะ มักกะโรนีเหรอ ต้องเอาไปทำให้สุกดิท่าน <laughs> แบบนี้น่ะ โอ้โห แต่ดูแคลอรี่ครับ 3,360 เอามาก่อน เราจะไปยัดใส่ ในฐานของเรา แต่คือตอนนี้ซอมบี้รอบนอกผมว่าน่าจะน้อยนะ แต่ข้างในอะเยอะ ประเด็นเลย จะเข้าไปยังไง แต่ตอนที่ขามาเนี่ย เหมือนผมจะเห็นในนี่นะครับ ซอมบี้ที่มันแบก คอสโบอยู่ น่าสนใจนะ <laughs> โอเค ที่นี่เคลียร์ครับ ไปกันเถอะด็อก โอเค ผมกลับเอาของมาเก็บไว้ที่ฐานก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปต่อฮะ มันยังไม่มืดมากนะ ไปได้อยู่ แต่ผมว่าผมจะให้ด็อกอยู่ที่นี่ครับ จะให้ด็อกเป็นการ์ดที่นี่ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันต้องเซตนี่หว่าถ้าให้เป็นการ์ดอะ โอเค แล้วก็ เซตการ์ดเอาไว้เยี่ยม แล้วก็มอบหน้าที่ให้ด็อกครับ give order ครับแล้วก็ ว่าการ์ด อ่ะ เดี๋ยวมา โอเค ตรงนี้เคลียร์หมดครับ โอ้โหล็อก โอ้โหข้างในนั้นมันอะไรน่ะ ล็อก ล็อก ไม่ไง โอ้เวละ เสียงหมาป่า ไม่ดีแน่ ผมเข้าไปข้างในดีกว่า เริ่มหนาวครับ แล้วตรงนี้มันอะไรเนี่ยมีศพด้วย น่าจะมีซอมบี้แกล้งตายอยู่ครับ เรียบร้อย ไม่ไง โอ้ คลีน ขอแล้วกันนะกุญแจบ้าน คอลเลกชัน ห้องน้ำเคลียร์ ทำไมมีรอยเลือดแบบกระจายขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ตะปู ค่อยมาเอา <laughs> ยาฟอกขาว นิ่งๆไว้เพื่อน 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 เยี่ยม โอ้ ในนี้มีอาหารเพียบเลยอันนี้อะไรวะเนี่ย มีดอ่ะ นายไม่ใช้แล้วเราขอแล้วกัน อาหารเยอะมากครับ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ แล้วผมก็จะทำการล็อกประตูข้างหลังเอาไว้ กันซอมบี้ที่มัน ชอบเปิดประตูเองได้ครับ โอเค เปิดไฟไว้ แต่ผมว่าซอมบี้น่าจะเข้ามาแหละเพราะประตูมันพังแล้วครับ เฮ้ย ยา กระเป๋าเยี่ยม เอาไปให้ด็อกครับ คือตอนนี้อาหารเยอะมากนะ เยอะสุดๆเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นอุปกรณ์แต่งปืนของไรเฟิลครับ โอเค เอ้า ชิบหายแล้วแล้วเป็นไรอ่ะ มีดบาดเหรอ ลึกเลือดไหล บ้าไปแล้วน่า โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไอตัวนี้แม่งก็กดดันอีก ล้ม นี่ โอเค อะไรวะอยู่ดีๆก็เจ็บตัวเฉยเลย โอเค สุดท้ายครับ แถวโซนนี้น่าจะเคลียร์แล้วครับ เหลือแค่ของที่มันไม่จำเป็นที่เราไม่ต้องเอานะ หลังจากนี้เรากลับไปหาด็อกก่อนดีกว่าครับ อยู่ดีๆก็เป็นแผลเฉยเลยนะ น่าจะเป็นเพราะว่าผมเปิดกระป๋องมั้ง แล้วฝากระป๋องน่าจะบาด <laughs> โคตรแย่เลย น่าจะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะด็อก หวัดดี โอ้หวัดดีด็อก อันนี้อะไรอะตรงพื้นอ๋อขวดไอ้กระป๋อง โอเค แล้วก็ของไปเก็บครับ แล้วก็การกินนี่ก็ต้องระวังนะ กินมั่วๆไม่ได้นะครับ คือกินมากๆให้อิ่มอย่างเดียวอะแบบกดกินหมดกดกินหมดงี้ไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าเราต้องประหยัดนะครับ แต่เป็นเพราะว่าเราต้องดูแลควบคุมคอเลสเตอรอลเอ้ยไม่ใช่คอเลสเตอรอลต้องบอกว่าไงอะแคลอรี่คือเราต้องควบคุมแคลอรี่นะ ถ้าเกิดเรากินมากไปเราจะน้ำหนักขึ้นแล้วมันจะมีผลแบบ โคตรเยอะฮะ โอเค อู้ อันนี้ใกล้อัพแล้วครับ คือตอนนี้อาการผมเจ็บมากครับจะไปต่อก็ไม่ได้นะ คือเราเจ็บต้องเปลี่ยนผ้าพันแผลแล้วอะ สกปรกอีกแม่งเลย โอเคครับเอาเป็นว่าผมขอตัดคลิปไว้จะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับบ๊ายบาย ฮึบ ฮึบฮึบฮึบแป๊บนึงหาอีโมก่อน เฮ้ยฮึบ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 บ๊ายบายครับ <laughs>